สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมบ่อปลาที่บ้านนะครับ บ่อปลาแม่น้ำนี่ปลาจระเข้นะครับ สวายเผือกนะครับ ที่เอามาจากบ่อปลาคาร์ฟ นี่ลูกปลาตะเพียนนะครับ เลี้ยงไว้เป็นเหยื่อ ปลากรายนะครับ ส่วนเนี่ยปลาบึกนะครับ สวายเผือกอีกแล้วครับ บึกและสวายนะครับ นี่ก็จะมีปลาเปคูด้วยนะครับ หรือจระเม็ดแดงน้ำจืดอยู่ใต้ขอนไม้ครับ ส่วนนั่นก็มีปลาชะโดนะครับ ลูกปลาเล็กพวกนี้ใช้สำหรับเป็นอาหารของปลาพวกปลาแม่น้ำต่างๆนะครับ ส่วนพวกปลาสวายหรือปลาบึกปลาอะไรอาหารเม็ดนะครับ เป็นอาหารปลาดุก ปลาจระเข้ให้เนื้อนะครับ ส่วนใบเตยพวกนี้นำมาไว้เพื่อให้ดูดไนเตรตในน้ำนะครับ เพื่อบำบัดน้ำ ในบ่อนี้ก็มีปลาดุกด้วยนะครับ ปลาดุกเล็ก ให้เป็นเหยื่อเหมือนกันนะครับ ในนี้ก็มีเทโพด้วยนะครับ อยู่ตรงนั้น นี่เป็นบ่อปลาแม่น้ำของผมนะครับ ผมว่าจะเอาปลาดุกยักษ์ที่สระมาอยู่นะครับ ก็ไม่ได้เอามาเพราะน้ำเยอะ นั่นก็ต้องบอนนะครับ ปลากรายยักษ์นะครับ ปลาเปคูครับ มันชอบแอบอยู่ใต้ขอนไม้นะครับ นี่ ปลาจระเข้นะครับ ซึ่งอาหารที่ผมให้ก็เป็นพวกลูกปลาเล็กๆ เนื้อหมูหรือเนื้อปลาต่างๆนะครับ ตัวใหญ่มากครับ เลี้ยงตั้งแต่ตัวเล็กๆเลย เท่านิ้วก้อยเนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็ใหญ่แล้วครับ สวายเผือกก็ซื้อมาตัวเล็กๆมันครับ ปล่อยไว้ในบ่อปลาคาร์ฟตัวเร็วมากเลยครับ ปลาบึกก็เหมือนกันครับ เอามาแต่บ่อปลาคาร์ฟเหมือนกัน เทพาผมว่าจะมาไว้ที่บ่อนี่อยู่นะครับ แต่มันตัวเล็กเกินกลัวโดนชะโดและปลาจระเข้กัดนะครับ บ่อนี้ก็เป็นบ่อปูนนะครับ มีสแลนขึงอยู่ด้วยนะครับ เพื่อลดแดดนะครับ ปลาเหยื่อพวกนี้ก็เป็นปลาตะเพียนนะครับ ซื้อมาถุงละ 100 นั่นเทโพนะครับ